เฉลยแบบฝึกหัดที่ 5 นะครับ ข้อที่ 1 x ส่วน 6 ลบ 7 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 นะครับ ก็ตามที่เราเคยทำข้อนี้เวลาเราจะกำจัดตัวเลขแล้วก็กำจัดตัวที่มันอยู่ไกลตัวแปร ซึ่งมันก็คือลบ 7 นะครับ 7 ตัวนี้มีค่าเป็นลบ เราจะทำให้มันหายไปโดยการนำ7ตัวนี้ไปบวกนะครับ เราก็จะได้ 1 บวกด้วย 7 ฝั่งนี้ก็เหลือ x ส่วนด้วย 6 นะครับ เราก็จะได้เป็น x ส่วนด้วย 6 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 นะครับ ต่อไปตัวเลขตัวนี้ต้องกำจัดก็คือ 6 6 ตัวนี้มันหาร x อยู่ เราอยากให้ 6 หายไปเราก็ต้องนำ6 ตัวนี้ไปคูณนะครับ เราก็จะได้ 8 คูณด้วย 6 ฝั่งนี้ก็เหลือ x สรุป x เราก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 48 นะครับ เราก็มาเขียนกราฟเริ่มจาก 48 นะครับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 48 หมายความว่ามันรวม 48 ด้วยเพราะมีเท่ากับอยู่ ถ้ารวมด้วยเราก็จะวงแบบทึบนะครับ น้อยกว่าไปทางซ้ายก็จะได้แบบนี้นะครับ 2 นะครับ 11x บวก 4 มากกว่าหรือเท่ากับลบ 29 แน่นอนครับต้องกำจัด 4 ตัวนี้หายไปก่อนนะครับ 4 ตัวนี้มีค่าเป็นบวก ถ้าอยากให้หายไปก็ต้องนำ4ตัวนี้ไปลบนะครับก็จะเป็น 29 ลบด้วย 4 ฝั่งนี้เราก็เหลือ 11x เราก็จะได้ 11x มากกว่าหรือเท่ากับลบ 33 ต่อมา 11 คูณอยู่กับ x ถ้าอยากให้ 11 หายไป ก็ต้องนำ11 ตัวนี้ไปหารนะครับ ก็จะเป็นลบ 33 หารด้วย 11 ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ x ตัวเดียวนะครับ เราก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ บวกหารลบได้ลบลบ 3 นะครับ เราก็มาเขียนกราฟกัน ก็เริ่มจากลบ 3 มีเท่ากับด้วย แสดงว่ารวมลบ 3 ด้วย ถ้ารวมด้วยเราก็วงแบบทึบมากกว่าไปทางขวา ก็จะได้แบบนี้ครับ มาดูข้อที่ 3 นะครับ 2x ลบ 1 ทั้งหมดหารด้วยลบ 3 ไม่เท่ากับ 5 กรณีเนี้ยทั้งสองตัวเนี้ยมันหารด้วยลบ 3 อยู่ หมายความว่าลบ 3 ตัวนี้อยู่ไกลตัวแปรที่สุด เราก็เลยต้องกำจัดลบ 3 ตัวนี้ก่อน อยากให้ลบ 3 ตัวนี้หายไป ก็ต้องเอาลบ 3 ตัวนี้ซึ่งหารอยู่เนี่ยเอาไปคูณซะนะครับ 5 คูณด้วยลบ3ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 2x ลบ1จากที่เคยบอกว่าถ้าหากว่าเรานำตัวที่ติดลบเนี่ยไปคูณหรือไปหาร เครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะครับ อันนั้นคือกรณีที่เครื่องหมายมีการมากกว่าหรือน้อยกว่า แต่กรณีนี้คือการไม่เท่ากันและกรณีนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เราก็จะได้เป็น 2x ลบ1ไม่เท่ากับ ลบ15นะครับ ทีนี้เราก็จะกำจัด ลบ1ลบ1อยากให้มันหายไปเราก็ต้องนำ1ตัวนี้ไปบวกนะครับ เราก็จะได้ ลบ15บวกด้วย1ฝั่งนี้เราก็จะเหลือ 2x นะครับ เราก็จะได้เป็น 2x ไม่เท่ากับลบ14ตอนนี้เราจะกำจัด2อยากให้2ตัวนี้หายไป2มันคูณอยู่ เราก็จะนำ2ตัวนี้ไปหาร นะครับ เราก็จะได้เป็นลบ14หารด้วย2ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x ตัวเดียว นะครับ มาต่อตรงนี้เลยนะครับ x เราก็เลยไม่เท่ากับ ลบ7นะครับ มาเขียนกราฟกัน เริ่มต้นจากลบ7ไม่เท่ากับ แสดงว่าไม่รวมลบ7ถ้าไม่รวมเราก็ต้องวงแบบโป่ง วงแบบโป่งไม่เท่ากับหมายความว่า มากกว่าก็ได้ หรือ น้อยกว่าก็ได้ นะครับ